คลิปไปแล้วแจ้งข่าวเรื่องของการรับสมัครนักศึกษาใหม่ไปแล้วนะครับผม มาครั้งนี้มาพูดถึงเรื่องของ การสมัครเรียนกันบ้างดีกว่านะครับผม หลายคนมีคำถามนะครับว่า วุฒินี้วุฒินั้นสมัครเรียนอะไรได้บ้างนะฮะ วันนี้ก็มา ไขปัญหากันแบบง่ายๆด้วยระบบรับสมัครของทางมหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับผม ก็คลิกตรงกรอบใบสมัครออนไลน์เนี่ยนะครับ สมัครคนจบม.6 อันนี้ง่ายมากก็มัธยมศึกษาตอนปลาย แต่สำหรับ คนจบปวช.ก็ใช้พิมพ์ชื่อวุฒิเต็มนะครับ ประกาศนียบัตรวิชาชีพสำหรับปวช.นะฮะ ปวส.ก็ เพิ่มไป จบชั้นสูงสาขาไหนเขาก็มีแผนกให้เลือกเยอะแยะมากมาย ช่างกล ก็ อย่าลืม ชั้นสูงแล้วก็พิมพ์แผนกหรือว่าสาขาอะไรไปให้เรียบร้อยด้วยนะครับผม อ่ะงั้นลองดูแผนกช่างโลหะไปก่อน อันนี้ใส่มั่วๆไปแล้วกันนะฮะ มาดูกันว่า ปวส.ช่างโลหะเราจะเรียนอะไรได้บ้างนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือชื่อของหลักสูตรนะครับ ถ้าขึ้นต้นด้วยหลักสูตรประกาศนียบัตร อันนี้คือไม่ได้ปริญญานะครับ จะได้เป็นประกาศนียบัตรเหมือนตามชื่อเลย ก็คือได้แค่ใบประกาศว่าเรา เรียนหลักสูตรนี้มาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าไม่ได้วุฒินะฮะ ถ้าอยากจะได้วุฒิก็ต้องดู เนี่ยครับ ต้องขึ้นด้วยหลักสูตร ที่เป็นบัณฑิตทั้งหลายเนี่ยนะฮะ ถึงจะเป็น ปริญญาตรีนะครับ ก็คือจบช่างโลหะมาเรียนสารสนเทศทั่วไปได้ ก็เป็นหลักสูตร 2 ปีนะครับสำหรับปวส. ถ้าอยากรู้ว่า มันมีเรียนอะไรยังไง ก็สามารถดูได้เนาะ มันก็จะมีหลักสูตร รายละเอียดของหลักสูตรไว้ให้ ว่าเราต้องเรียนกี่วิชาวิชาอะไรบ้างเนี่ยนะ ก็ สามารถคลิกดูตรงรายละเอียดได้ ก็จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นปวส.บางสาขาวิชาก็จะเป็นหลักสูตร2ปีนะครับแต่ว่าบางวิชาก็จะเป็นหลักสูตร3ปีนะฮะอย่างเช่น แขนงวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ ถ้าอยากเรียนปริญญาตรีก็ดูที่มันเป็นบัณฑิตทั้งหลายเนี่ยแหละนะฮะอย่างนิเทศศาสตร์บัณฑิตเนี่ยก็เป็นปริญญาตรีแต่ว่าต้องเรียน3ปีนะฮะเพราะว่า เรียนสายช่างมาเนาะ ส่วนใหญ่ถ้าปวสจะเป็น3หรือไม่ก็2ปีอันนี้แล้วแต่นะครับว่า มันใกล้เคียงหรือว่า หลักสูตรเขาสามารถเรียนได้หรือเปล่า เนี่ยปวสช่างโลหะ เรียนจิตวิทยาได้2ปีนะ เป็น ปรึกษาการแนะแนวอะไรเงี้ยแล้วก็ วิทยาเทคโนโลยีสื่อสาร ก็ถ้าอยากดูรายละเอียดหลักสูตรต่างๆก็คลิกเลยเนี่ยมันก็จะมีให้ดูเนาะ ว่าเราต้อง ลงอะไรบ้างก็จะมีบทวิชาศึกษาทั่วไป3ชุดวิชา หมวดวิชาเฉพาะ15ชุดวิชา ก็คือ บังคับ11วิชาตามนี้แล้วก็มี เฉพาะบังคับ4วิชาข้างล่าง ส่วนวิชาเมื่อเลือกเสรีเป็นวิชาอะไรก็ได้นะครับส่วนวิชาต้องห้ามในการลงวิชาเลือกเสรีจะมีคู่มือนะครับส่งไปให้ที่บ้านอีกทีหนึ่งก็เปิดดูตรงนั้นได้นะครับ ก็ง่ายๆเลย เราอยากรู้ว่าวุฒิเราสามารถลงอะไรได้บ้างก็พิมพ์วุฒิตามจริงตรงกรอกใบสมัครออนไลน์ได้เลยนะครับผม เท่านี้แหละง่ายๆเนาะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับผมวันนี้ไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ